ครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปเรื่องของแบงค์ปลอมกันก่อนดีกว่านะ
อันนี้กลางวันทุกคน
แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ไปกระจ่างถึงเรื่อง การดราม่านะฮะ ที่ นะครับช่วงแรกๆนั้นก็มีออกมาเยอะแยะมากมายนะ ว่าเอ๊ะผลิตออกมาได้ยังไงอะไรอย่างนี้นะคลังออกมาได้ยังไงใช่ฮะผมก็รู้สึกเห็นด้วยนะ แต่พอศึกษาเข้าอีกนิดนึงเนี่ยผมรู้สึกว่า เขาก็มีเหตุผลของเขานะคือบางทีอ่ะ จากการคลังอ่ะนะครับเขาก็เรียนมาเยอะกว่าเขาทำงานโดยตรงนะบางทีเราไม่ควรจะไปเถียงเขาหรือว่าไปรู้ดีมากกว่าหน้าที่ของเขานะฮะ ก็ไปดู คลิป ซึ่งจะมีคำตอบอยู่ในนั้นนะฮะลองไปดูครับ
ส่วนแบงค์ร้อย ปกติแล้วแบงค์ที่ระลึกทั้งหลายเนี่ย เวลากด ATM มันจะไม่ออกมานะ เราจะต้องไปเลือกซื้อที่ธนาคารและคุณดูนี่แบงค์ร้อยครับ แบงค์ร้อยแบบเก่าเปลี่ยนฟ้าบ เห็นไหม คือขอบนอกน่ะมันกลายเป็นสีเหลืองครับคุณผู้ชมครับ และด้านหลังนั้นมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยฮะ แล้วก็พระราชภารกิจของพระองค์ท่าน อันนี้ตอนเสด็จออกสีหาบัญชรเนี่ยหมดเลย นี่คือธนบัตรแบบ100 บาท อ้าวส่วน1,000 บาทไม่เป็นไร1,000 บาทอันนั้นไม่สับสนหรอกนะ1,000 บาทไม่สับสนแล้วใครก็ตามที่บอกว่าโหแบงค์พันออกมาอย่างเงี้ยจะเก็บยังไงกระเป๋าตังค์ก็กระเป๋าตังค์เล็กเปล่าเขาให้ซื้อเป็นที่ระลึกส่วนแบงค์ร้อยเนี่ยให้ใช้ได้ด้วยแล้วก็เก็บเป็นที่ระลึกได้ด้วย แต่ต้องระวังจริงๆครับคุณผู้ชมครับแล้วผู้สื่อข่าวแล้ว ธนบัตรมันขาดไป จะมี ตัว ฉบับที่ระลึกชร
ครับกับธนบัตรนะฮะที่จะมีปัญหาหน่อยก็คือแบงค์พันนะครับกับแบงค์ร้อยรุ่นใหม่นะฮะที่ทำออกมานะครับ ซึ่งให้เราพลิกดูอีกด้านหนึ่งนะฮะจากหลักสังเกตนะที่คุณ ทีมะได้อธิบายไว้นะครับเพราะจะมี3อย่างนะ3จุดนะครับ
เนี่ยฮะ แล้วก็พระราชภารกิจของพระองค์ท่าน
นี่แหละฮะ จะมี 3รูปนี่นะฮะ
อันนี้ตอนเสด็จออกสีหาบัญชรหมดเลย นี่คือ
ครับ3จุดนี้นะฮะแต่ด้านหน้าเนี่ย เหมือนกันนะฮะเหมือนกันกับแบงค์พันเลยนะครับแค่ตัวเลขมีตัวเลข0เพิ่มมาอีก1ตัวนะครับดังนั้นการจะเช็คแบงค์พันหรือแบงค์ร้อยดีๆเนี่ยสีมันอาจจะใกล้เคียงกันนะมันไม่แดงแจ๊ดเหมือนฉบับเก่านะของแบงค์ร้อยนะฮะแบงค์ร้อยกับแบงค์พันตอนนี้มันจึงเหมือนกันแต่ให้พลิกปกนะฮะเป็นหน้า B นะฮะเรียกว่าอีกหน้าหนึ่งนั่นเองนะครับก็จะต่างกันนะครับข้อสังเกตนะฮะและก็ อีกวิธีหนึ่งคือ คลิปต่อไปครับ
และคนที่บอกว่าให้เอาแบงค์รอ10รุ่นใหม่มาขีดนะคะ ว่าติดหรือเปล่า
ครับกับวิธีเดิมๆนะฮะที่จากคลิปแรกนะคลิปเก่านะฮะจะใช้ปากกาช่วยเช็คนะครับ แล้วก็ใครมีทุนเยอะหน่อยก็จะใช้วิธีการส่องแสงเข้าไปใช่ไหมเพื่อดูเช็คว่ามันเป็นธนบัตรปลอมหรือจริงนะ แต่อีกวิธีหนึ่งครับผมได้วิธีนี้มาคิดว่ามันน่าจะช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับนอกจากการลูบ ตัวที่ผิวธนบัตรแล้วนะ ก็ผมว่าเอามาดมดีกว่าฮะ เพราะว่ากลิ่นนะฮะของแบงค์มันจะต่างออกไปครับมันจะมีกลิ่นเฉพาะของมันนะครับรับมาปุ๊บก็ลองดมดูนะฮะว่ามันไม่ใช่กระดาษ A4 แน่นอนไม่ใช่กลิ่นน้ำหมึกแน่นอนน่าจะเป็นกลิ่นของธนบัตรครับ สรุปนะครับสรุปชัดเจนนะครับว่าการนำธนบัตรเนี่ยไปถ่ายเอกสารนะครับเป็นแค่เงื่อนไขหนึ่งนะฮะเพื่อไม่ให้ทำการก๊อปปี้นะครับ แต่จริงๆแล้วนะต้องใช้หลักการอื่นประกอบนะครับเพื่อจะยากต่อการเลียนแบบและนำไปใช้นะฮะปนกันอยู่ในสังคมนะฮะ แค่การถ่ายเอกสารเพื่อป้องกันอยู่บ้างแค่นั้นเองนะครับมันไม่ใช่เป็นหลักนะว่าทำไมไม่มียูไลออนนะครับถ้าไม่มี ก็ จะมีปัญหานะไม่ใช่นั่นแค่ตัวประกอบอย่างหนึ่งเฉยๆนะฮะแต่องค์ประกอบอื่นมากกว่านะแต่บางที่ก็ทำออกมาเลียนแบบได้เหมือนมากนะยังไงก็ต้องระวังด้วยนะครับ
ครับ ว่าเวลาเราจะพิมพ์ธนบัตรนั้นไม่ใช่ว่าประเทศใดในโลกอยากจะพิมพ์แล้วก็พิมพ์ออกมาเลยมันง่ายเกินไปฮะ การพิมพ์นั้นต้องถูกจำกัดไว้ด้วย ทุนสำรองระหว่างประเทศที่มีมูลค่า เท่ากับจำนวนธนบัตรที่พิมพ์ออกมาแล้วเอามาใช้จ่ายหมุนเวียนกันในตลาด ยกเว้นประเทศเดียวคือสหรัฐอเมริกาซึ่งผมจะไม่มีเวลาเล่าให้ฟังว่าทำไมแต่เอาแบบนี้
สหรัฐเอาเปรียบอะ
แบงค์ทั้งหลายในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกที่ออกมาทั้งแบงค์ร้อยที่เราไม่คุ้นสีกันกับแบงค์พันที่ออกมาใหญ่ๆออกมาโดยมีทุนสำรองระหว่างประเทศเป็น backup ไม่ใช่คิดว่าอยู่ดีๆก็จะผลิตออกมา
ชัดเจนนะครับ
นี่คือทั้งหมดของคำตอบ นะฮะ แล้วสมัยนี้ เวลาจะพิมพ์แบงค์ออกมา เราต้องมีสิ่งที่มีมูลค่าเท่ากับแบงค์ที่พิมพ์ออกมาเขาใช้เงินดอลลาร์ฮะส่วนใหญ่มีทองคำเข้าไปผสมด้วยเป็นส่วนน้อยเท่านั้นเอง นี่คือที่มาและคำตอบของการพิมพ์ธนบัตร
โอเคนะฮะชัดเจนแล้วนะครับว่าคลังนะครับ ทำออกมานะ จากที่ผมเช็ค ดูหลายๆสื่อนะครับ ก็สรุปได้ชัดเจนและ มี ช่องนะฮะหรือมีเรียกว่านักวิชาการด้วยนะฮะได้ออกมาว่า ผลิตออกมานะครับโดยอ้างอิงนะครับหรือเรียกว่าไม่ได้ผลิตออกมาเล่นๆได้นะก็คือมีหลักการของเขานะฮะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง ก็คือ มันจะไม่ใช่เรื่องที่บอกว่าจะเป็นเหมือนเวเนซุเอลาเป็นดราม่าอะไรขึ้นมานะตรงนั้นนะเพราะว่าคลัง เขาผลิตออกมาเพื่อชดเชยฮะชดเชย เงินเก่าที่ หายไปนะบางคนก็ถูกปลวกกินบ้างนะครับโดนไฟไหม้เผาบ้างนะฮะก็จึงต้องผลิตออกมาชดเชยด้วยนะครับ
ยูไรอันเป็นกระแสข่าวที่ดราม่าสุดๆในตอนนี้ โดยพุ่งเป้าไปที่ธนบัตรที่ระลึกรุ่นล่าสุด ว่าการไม่มียูไรอันจะทำให้ถ่ายเอกสารและปลอมแปลงได้ง่าย ทั้งที่ยูไรอันไม่ถือเป็นกลไกความปลอดภัยที่สำคัญที่สุดในการป้องกันการปลอมแปลง ดังนั้นเรามาพิสูจน์ความจริงกันด้วยคลิปของอาจารย์วิทยา โดยการนำธนบัตร 100 บาทแบบที่ 17 ซึ่งเป็นแบบปัจจุบันจากธนาคารแห่งประเทศไทยที่สำนักข่าวหลายสำนักต่างพากันบอกว่ามีกลุ่มดาวยูไรอัน ซึ่งจะไม่สามารถถ่ายเอกสารสีหรือสแกนใดๆได้เลย แต่ปรากฏว่าถ่ายเอกสารสีได้จ้ะ นั่นเป็นเพราะการถ่ายเอกสารสีธนบัตรจะทำได้หรือไม่ได้นั้น ขึ้นอยู่กับเครื่องถ่ายเอกสารแต่ละชนิด และซอฟต์แวร์ที่ควบคุมภายในเครื่อง ซึ่งไม่ใช่มาตรฐานสากลที่เครื่องหรือโปรแกรมตัดต่อภาพต้องทำ รวมทั้งยูไรอันที่ดราม่ากันอยู่นั้น ก็ไม่ใช่ปัจจัยที่ใช้ในการจับที่เป็นมาตรฐานเช่นกัน สรุปได้ว่าการมียูไรอันอยู่ในธนบัตร ก็สามารถถ่ายเอกสารสีหรือสแกนได้ตามปกติ และธนบัตรที่ไม่มียูไรอันก็ไม่ได้หมายความว่าจะถูกปลอมแปลงได้ง่าย ซึ่งหลายประเทศทั้งในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกและยุโรปก็ไม่ได้นำยูไรอันมาใช้ แต่เน้นที่การให้มีลักษณะต่อต้านการปลอมแปลงเพื่อให้ประชาชนสังเกตได้ง่าย และมิจฉาชีพทำปลอมแปลงได้เหมือนของจริงได้ยาก
ปุ๊กเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ มันเอาปากกาสีทอง มาทำ หน้าดำๆ ตัวหนังสือสีหม่นๆ แล้วก็ลายเซ็นเบลอๆ อันนี้ของปลอมนะ อันนี้ของจริง เทียบกัน ตรงนี้ ลายน้ำจะเงาแวบๆ อันนี้คือเป็นปากกาสีทอง แล้วก็อันนี้หน้าจะคมชัดละเอียดดูอันนี้ หน้าดำๆตัวหนังสือเลขต้องเป็นสี แดง ของปลอมเป็นสีดำๆ เส้นตรงนี้ก็ทำเหมือนมากตรงนี้อาจจะดูยากหน่อยแต่ว่าของปลอมจะออกเป็นสีเขียวๆของจริงสีเหลือง แล้วก็ตรงนี้ ไม่ค่อยชัด แล้วก็ตรงนี้ ดูลายเซ็นอันนี้คม ลายเซ็นของปลอมเนี่ยเบอร์เหมือนสแกนมา อันนี้เทียบอันนี้ของจริงอันนี้ของปลอม